ยัง ไปจังหน่อยหนู
อันนี้นึ่งข้าวนะครับ เตรียมที่จะทำข้าวจี่ ผู้อยู่เบื้องหลังครับ
เราบ่ออกแต่มือ มือลวก
ข้าวจี่ครับ ข้าวจี่โรงทาน
ขอเริ่มก่อนแล้ว มันคือทอดไก่ตัว
อันนี้แผนกผสมเครื่องครับ
เต็มหมด
ครับ เยี่ยมเลย เมื่อเสร็จแล้วก็จะมานะครับ แพ็คใส่ถุงเพื่อถวายพระแจกโรงทานครับ
ที่หลวงพ่อมือนั้นทายก็ดีแหละ เพิ่นว่าเขาเสียจังได๋